สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะพี่เฟื่องอยู่ที่โรงเรียนกัลยาณวัตรนะคะ วันนี้ The Act นะคะได้รับเกียรตินะคะ ให้มาจัดกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนเป็นกิจกรรมนะคะ กับโครงการ English Gifted Program บรรยากาศจะสนุกขนาดไหน พาไปชมกันเลยจ้า มากันเลย
วันนี้จากการที่ได้ติวกับอ่า The Act วันนี้เราได้ trick เยอะมาก ๆ ทั้งการจำคำศัพท์ แล้วก็สูตรต่างๆ ในการทำ grammar เนาะเพราะว่า teacher จะให้จำเป็นเพลง ก็จะจำได้เยอะขึ้น
จากที่เจนพูดมานะครับ ก็จะยังมีคำศัพท์ที่แบบว่าคุณครูเป็นรากศัพท์แล้วก็มีคำศัพท์เพิ่มเติมให้ด้วยครับ
ประทับใจมากก็คือ energy ของ teacher เพราะว่า teacher energy เยอะมาก มันทำให้เราแบบเรียนแล้วแบบสนุก enjoy ไปกับ teacher ด้วย
ที่ประทับใจวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของบรรยากาศในการเรียนครับ ทุกคนดูตั้งใจกันมากๆเลย แล้วก็คุณครูดูมีความแบบว่าตั้งใจสอนเด็กๆมาก แล้วครูก็ครูน่ารักมากเลยครับคุณครูดีเอก
ได้เทคนิคในการทำข้อสอบภาษาอังกฤษในการอ่านคำถามก่อนค่อยไปหาใน part reading นะครับ ใน paragraph ที่เขาให้มาครับ
เอ่อแล้วก็ trick grammar ต่างๆนะคะ ที่คุณลูกเกดได้นำมาอ่าได้นำมาแนะนำให้พวกเราจับ trick ง่ายๆในข้อสอบ NETSAT
ประทับใจในการสอนของคุณครูครับ เพราะว่าคุณครูนกเกดมี energy เหลือล้นมากๆเลยครับ สอนได้แต่เช้ายันเย็นได้โดยที่ไม่เหนื่อยเลยครับ
อะคุณครูเอ่อน่ารักมากเลยค่ะ ครูสอนเป็นกันเองสุดๆ แล้วหนูเข้าใจมากๆเลย คือแบบหนูปกติหนูไม่เข้าใจอังกฤษนะคะ แต่คือครูลูกเกดสอนแล้วหนูเข้าใจค่ะ
เอ่อขอขอบคุณคณะคุณครูคณะผู้บริหารทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงานที่ช่วยจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณ The Act มากเลยครับ ที่มาช่วยจัดงานติวให้เด็กๆครับ
อ่าขอบคุณสถาบัน The Act มาก ๆ เลยนะคะ ที่มาจากที่ณโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ก็คือขอบคุณพี่วิทยากรคุณครูทุกคนและเอ่อทีมงานนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็ค่ะก็สำหรับวันนี้อยากจะขอบคุณแล้วก็ teacher ลูกเกดนะคะ แล้วก็ทางโรงเรียนแล้วก็คุณครูที่นำโครงการดีๆมาให้พวกเรา การติววันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะสอบ NETSAT ของพวกเราม ห้า แล้วก็น้องม สี่ ได้ความรู้ไปด้วยค่ะ
ก็อยากให้กำลังใจพี่ๆม ห้า แล้วก็ม หกด้วยนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้สอบติดมหาลัยที่ทุกคนอยากเข้านะครับ ใครๆที่กำลังท้ออยู่ก็สู้ๆนะครับ เราจะลุกสู้ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะท้อมากแค่ไหนครับ
ค่ะสำหรับการสอบ NETSAT ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของม ห้า เป็นครั้งแรกของพวกเรา แล้วก็ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่ของพี่ม หก แล้ว อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ การเตรียมตัวก็เชื่อว่าทุกคนเตรียมตัวมาเต็มที่ขอให้การสอบผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
จบไปแล้วนะคะน้องๆสำหรับการติวนะคะ เตรียมความพร้อมสำหรับการเข้ามหาวิทยาลัย กับวิชาภาษาอังกฤษสำหรับโรงเรียนไหนนะคะ ที่สนใจอยากให้ทาง The Act เข้าไปจัดติว ไม่ว่าจะเป็นการติว NETSAT A-Level TGAT ที แพท ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจหรือว่าทาง ไลน์ Official นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ